อยากให้พี่นัทเนี่ยครางใส่หูพี่บอสได้ไหมครับ และปกติก็แบบไม่ได้ทำรู้นี่นะ <laughs> เอาให้ครางแบบ ถึงน้ำถึงเนื้อ <laughs> โอ้ยเนี่ยมันเผ็ดอะเธอ โอ้ยมันเผ็ด
พอก่อนแป๊บนึง
มันเผ็ด แล้วกดเขาทำไมอะฮะ
มึงก็นอนดีอ่ะ
โอ้ย
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ทุกคนรู้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพฤหัสแล้ว แต่นัดยังไม่ได้อัดคลิปเลย ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรกันเนี่ย คือแบบมันตันมันตื้อไปหมดแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้ยแล้วคือวันเสาร์จะต้องลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัดเลยเนี่ยมันก็เลยเครียดมากเลยตอนนี้ไม่รู้จะอัดอะไรดีทุกคนช่วยแบบคอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่าอยากให้นัดกับพี่บอสเนี่ยทำคลิปอะไรกันมาบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของวันนี้ก่อนเนี่ยน่าจะทำคลิปอะไรดีโอ้ย แต่เหมือนนัดเห็นมานะครับว่าคลิปล่าสุดเนี่ยที่เราลงไปนะครับมีคอมเมนต์ที่โดนดันมาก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 ที่สุดเลยเนี่ยนั่นก็คือคอมเมนต์นี้เลยอยากให้พี่นัทเนี่ยครางใส่หูพี่บอสได้ไหมครับ บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ถนัดมากๆเลยนะพูดจริงและปกติก็แบบไม่ได้ทำรู้นี่นะ <laughs> คือแบบไม่ใช่เรื่องที่แบบมัน ยังไงมันทำได้หรอไม่รู้ดิ <laughs> เนาะแหมแค่อ่านก็เขินแล้วเนี่ยเอาจริงๆแต่ว่าโดนดันมากขนาดนี้หรองั้นวันนี้นี่แหละนัดจะมาครางใส่หูพี่บอสนะครับทั้งวันเลยเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับว่าพี่บอสเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงและจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้ด้วยนะครับผมถ้าทุกคนเป็นกำลังใจให้นัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปดูกันได้เลยนะครับว่าแผนครั้งนี้เนี่ยสำเร็จหรือเปล่าทำตามคำเรียกร้องแล้วนะทุกคนไป
A few moments later.
ตัวเองมากินข้าวกันเร็ว
ฮะ
มากินข้าวกัน
โอ้โห กินไม่รอเลย
เอ้าก็คนมันหิวอ่ะ
ฮะ มึง
โอ้โหนี่ก็เล่นแต่เกมเนี่ยเห็นไหม
ซื้อมาที่ไหนเนี่ย
ที่เดิมนั่นแหละร้านประจำ
เอาให้ซื้อมาจานเดียว
อ่ะก็ช่วงนี้ประหยัดอยู่ก็ต้องกินด้วยกันไง
พอแล้วไม่ต้องกินละ
เอ้าเกมพอได้แล
แป๊บ้นึงจะชนะแล้ว
ว เธอนี่ เขาไม่ได้แค่ซื้อข้าวมาด้วยนะ
หืม
หมาล่าเจ้าประจำของเธอเขาก็ซื้อมาด้วย
เจ้านี้เผ็ดอ่ะ
เผ็ดแต่ก็เป็นเจ้าประจำของเธอนะเธอก็ต้องกินสิ
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันแสบท้องไงเขาไม่ได้กินข้าวตั้งแต่โห เขาตื่นแต่กี่โมงนะเที่ยงใช่ไหม
ประมาณนั้น
โห
ก็เธอไม่ยอมหาอะไรกินเองอะนะมารอให้เขาไปซื้อข้าวอยู่นั่นแหละ เดี๋ยว
มันแสบท้องอ่ะดิ
ไม่แสบครั้งเนี้ยเผ็ดกำลังดี
หืมเผ็ดมาก
เผ็ดมากเหรอ
อืม
<laughs>
หืม
นั่งกินด้วยดิ
นั่งกินไหน
นั่งกินบนตักก็ใครอยากได้บนตักอ่ะ
เป็นว่าอะไรฮะ
เอาแล้ว
อืม โอ้ เกะกะมากรู้ไหมเนี่ยฮะคนจะกินข้าวรู้ไปก่อน
มา อืม
แล้วเขาจะกินไงเนี่ยฮะเขาจะกินยังไงฮะหกพอดี
นี่ไงกินได้เห็นไหมก็จะลองดูซิว่าหมาล่าเนี่ยเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะลองกินดิไปสั่งเผ็ดมากมาทำไมฮะ
ก็ตอนเผ็ดน้อยมันไม่ค่อยเร้าใจอ่ะ
ไอ้ขอกินข้าวก่อนเร็ว
เอาอ่ะ
ๆอืม
อือหือ อ๋อ เผ็ดมากอ่ะ
จะสั่งเผ็ดมาทำไมอ่ะฮะ
โอ้ยเผ็ด
ฮะ
เผ็ดมากอ่ะ
กินให้หมดเลยกินให้หมดเลยอ่ะ
โอ้ยเผ็ดอ่ะ อ่ะ
เอาให้หมดเลยสามอัน
อืม
อืม
อือหือโอ้ย โอ้ยเธอเผ็ดอ่ะโอ้ยเธอเผ็ด เผ็ดจริงๆ
เผ็ดน้อยต้องสีขนาดเนี้ย
เผ็ดน้อยต้องซีขนาดเนี้ย
ฮะ
ไม่มันเผ็ดอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
กินข้าวไม่ลงเลยนะฮะ
ไม่ใช่ก็เผ็ดอ่ะโอ้ย
ฮะยังไม่พอเลยฮะแต่เผ็ดอีกดิ
เธอเผ็ดอ่ะ
เอาเร็วๆเผ็ดอีกดิ
อ่ะ โอ้ย
เอาเยอะๆเลยอ่ะเยอะๆเลย
อ๋อ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืมไม่กินละข้าวเคิลฮะ
ไม่กินละข้าวเคิลฮะ
โอ้ยเผ็ด
ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอ
ไม่
ไม่ทำไม่ทำ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อะไร
ไม่ไหวแล้ว
อะไรของมันเนี่ยฮะ
3 hours later.
โอ้โหทุกคนคือเมื่อกี้อะเผ็ดมาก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 เลยอะขนาดอันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะยังรู้สึกแบบเผ็ดอยู่เลยอะโอ้โหดูดิแบบปากเจอปากแดงไปหมดเลย โอ้ยพี่บอสรู้ว่าพอนัดเผ็ดเนี่ยยิ่งให้กินหลายอันยิ่งให้กินหลายอันเลยอะโอ้โหแสดงว่าเหมือนอยากจะให้นัดซีดนะ ยิ่งให้กินหลายอันแบบนี้แสดงว่าเข้าแผนอยู่นัดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนัดเนี่ยจะมาจัดการต่อดีกว่าเอาให้ครางแบบ ถึงน้ำถึงเนื้อ <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนัดว่าเราต้องมีตัวช่วยเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวนัดเนี่ยจะไปฉีดน้ำหอม อืม อืมหอมมากบอกเลยว่า ติดอกติดใจแน่นอน ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่บอสดีกว่า โอ้ย อาบน้ำยังอ่ะเธอ โอ้ยก็ยังไม่อาบอีก
มานี่มา อะไรครับ
ดูอะไรกัน
ดู Facebook ทั่วไป แต่เดี๋ยว ทำไมหอมจังเสื้อ
ไม่ต้องรู้หรอก
ไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มกินอะไรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นยาผ้านุ่มกลิ่นตัวเขานี่แหละ
จริงเหรอ
เออ
ขอหอมหน่อย
เอานี่ลองหำดู
เออนั่นดิ
ไหนเขาดูซิว่าเธอเล่นอะไรเนี่ยไม่ค่อยมายุ่งกับเขาเลยนะ ทั้งวันอ่ะ
เช้าก็ไป ส่งแม่มา
ก็นี่ไงกลับมาก็เล่นแต่โทรศัพท์ดูหนังเล่นเกมเคยสนใจไหมเนี่ย
สนใจตลอดอ่ะ
แล้วเมื่อกี้อ่ะบอกว่าเผ็ดเผ็ดก็ยังให้กินอยู่นั่นแหละ
เออเอามากินอีกดิหมดยังใช่
อยากให้กินอีกเหรอ
เอามากินอีกใช่เอามากินอีก้ดี
หมดแล วหมดแล
โอ้้ยไปซื้อมาใหม่เลย
ว โอ้ยไม่ต้องกินก็ได้เขารู้นะว่าไม่ต้องกินก็ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เขารู้ไง ว่าเธอเนี่ย คิดอะไรอยู่ใช่ไหม
ไม่เคย
ง่วงอ่ะ
ง่วงก็นอนดิ
โอ้ยง่วงมาก
ง่วงก็มานอน
แล้วกดเขาทำไมอ่ะฮะ
ง่วงก็นอนดิอ่ะ
โอ๊ย
บ้านเขาอ่ะ
วางอะไร
เออนอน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 
วางอะไรโอ๊ยเจ็บ มีแต่ไขมันเนี่ยไปลดความอ้วนได้แล้ว
อย่าบอกไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่จริงอ่ะผมจับพุงทุกคืน
ตัว มานอนกันไหม
อืม
นอนเปล่า
ยังเผ็ดอยู่อีกเหรอ
เผ็ดตลอดเวลาเลย
อยากหายเผ็ดไวๆไหม ฮะ
อยากดี
ไหนขออีกชอบให้ตัวเผ็ด
โอ้ยเนี่ยมันเผ็ดอะเธอ โอ้ยมันเผ็ด
พอก่อนแป๊บนึง
มันเผ็ดโอ้ย
ตัวพอก่อน
อะไร
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อะไร
มาแล้วอ่ะ
อะไรมา
มันเริ่มทำงานแล้ว
อย่ามาบ้าบ้าบออะไร เดี๋ยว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 ใจเย็น
ใจเข้าใจเปล่า เขาก็ต้องการแล้ว
โอ๊ยตัวใจเย็นๆก่อน
มาทำงานแล้วมันไม่ได้แล้วตัว
เดี๋ยวก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ไม่ฟังกัน
โอ๊ยตัวใจเย็น
เร็ว
ใจเย็นก่อนนี่เราจะเปิดอะไรให้เธอดู
อะไร
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคอมเมนต์น่ะ
ฮะ ว่าแล้ว ไปไหนก็ไปเลยครับฮะ
อ้าวก็เขาทำตามคนดูเขาอยากเห็นว่าเขาเป็นยังไงไงแล้วสรุปก็รู้เลยเนี่ยว่าเธออดใจไม่ได้ <laughs>